Bass in your face.
สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของบริษัทธอร์ออโต้นะคะขายรถยนต์มือสองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นก็มีรถสวยๆนะคะ ประหยัดน้ำมันถือว่าเป็นรถยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้นะคะกับยุคปัจจุบันที่กำลังมองหาหรือว่าตามหารถประหยัดน้ำมันอยู่ และสำหรับใครนะคะที่กำลังนะคะรอคอยรถป้ายแดงอยู่นะคะ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยน้องๆป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะ สภาพเนียนกริบและที่สำคัญได้สีหายากด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาดูพร้อมๆกันเลยว่า คลิปนี้ได้มาพร้อมกับตัวรถคันนี้เลยนี่ และสำหรับตัวรถที่จอดอยู่ด้านข้างของนุ่นตอนนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Yaris นะคะ เป็นตัว Ativ เลยนะคะ รุ่น หนึ่งจุดสอง Entry นะคะ คันนี้ได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ราคาหน้าป้ายของเราตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ พิเศษสุดๆสำหรับคลิปนี้นะคะ เนื่องจากเราเพิ่งเปิดบริษัทใหม่นะคะ ลดเหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน ปลายๆนะคะ ก็เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มกันไปเลยนะคะ ออกรถศูนย์บาทอันนี้มีอยู่จริงนะคะ แล้วก็ออกได้ทุกอาชีพอย่างแน่นอนนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์อยู่ทั่วประเทศเลย มาเดี๋ยวนุ่นพาเดินดูกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ สำหรับ Yaris Ativ คันนี้นะคะ เป็นตัวปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นรถปลายปีเนาะ คันนี้ในจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งด้านหน้าเนี่ยจะเป็นการตกแต่งด้วยโทนสีดำนะคะ ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเล็กๆ แบบนี้เลย ตรงกลางเขาก็จะมีในส่วนของโลโก้แบรนด์หลักแบรนด์ Toyota อยู่ตรงกลางเนาะ แล้วก็ถัดมาในส่วนของกระจังด้านล่างของเขาเนี่ยออกแบบมาในลักษณะที่เป็น piano black สีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ชุดโคมไฟด้านหน้าเนี่ยของเขานะคะ เป็นแบบ multi reflector มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในชุดโคมไฟ อันนี้ชุดโคมไฟเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ สภาพยังดียังใสอยู่เลยนะคะ อันนี้ก็คือตั้งแต่ออกจากศูนย์ป้ายแดงเนี่ย ถือว่าเจ้าของคนเก่าเขาดูแลรักษารถนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็มีการตกแต่งด้านหน้านะคะ เหมือนปีกนกเลย ตรงนี้เขาจะเป็นลักษณะสีดำเช่นเดียวกับกระจังด้านหน้าเลยนะคะ ถัดมาเรามาดูในส่วนของตัวล้อกันสำหรับล้อของตัวรถคันนี้นะคะ เจ้าของคนเก่าเนี่ยได้มีการเปลี่ยนมาเป็นล้อแม็กนะคะ สีทองเข้มนะคะ มาให้แล้วด้วยนะคะ เอาใจวัยรุ่นสายซิ่งกันไปเลยกับรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันเนาะ ตัวนี้ได้เป็นขอบ สิบห้า นะคะ เป็นแม็กสี่รูนะคะ นะถัดมาที่ด้านแก้มนะคะคันนี้ก็มีไฟเลี้ยวนะติดมาที่ด้านแก้มของตัวรถทั้งสองข้างเลยส่วนตัวกระจกมองข้างนะคะตัวนี้พับหูด้วยมือแต่ว่าการปรับกระจกนะคะเป็นแบบระบบไฟฟ้าซึ่งจะมีปุ่มควบคุมนะคะอยู่ภายในตัวรถแล้วก็ได้ฝาครอบนะคะเป็นสีน้ำเงินสีเดียวกับตัวรถเลยสำหรับตัวกระจกทุกบานนะคะของเขาเนี่ยมีสัญลักษณ์ Toyota นะคะติดไว้แบบนี้เลยนะคะเพื่อบ่งบอกว่ากระจกเป็นของเดิมแท้จากโรงงานไม่เคยแตกแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน ถัดมาด้านล่างนะคะก็จะเห็นในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะอันนี้ก็จะได้เป็นสีน้ำเงินสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันอ่ะเดี๋ยวเราดูภาพรวมด้านข้างกันสำหรับด้านข้างที่นุ่นจะให้ดูเลยนะคะนั่นก็คือโคมสันเหลี่ยมของตัวรถและสีของตัวรถนะคะเป็นสีเดิมไม่เคยมีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีมาแต่อย่างใดและตัวรถก็ไม่มีการตัดต่อด้วยนะคะ ส่วนเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะตัวนี้เป็นระบบเบนซินล้วนนะไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลยเชื้อเพลิงที่ใช้จะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง เก้าห้านะคะ อี ยี่สิบ อี แปดห้า ตัวนี้รับรองทั้งหมดเลยมาดูกันต่อในส่วนของกระจกบานด้านท้ายนะคะ กระจกบานด้านท้ายเขาก็ติดตั้งตัวไล่ฝ้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามที่เป็นหลอด แอล อี ดี เรียงกันนะคะอยู่แบบนี้เลย และกระจกบานด้านท้ายก็ยังเป็นของเดิมแท้จากโรงงานอยู่ด้วยนะคะต่อมาที่ชุดโคมไฟท้ายนะคะพอเป็น เอทีฟ เนาะชุดโคมไฟท้ายเนี่ยจะเป็นแบบเรียวเลยนะคะโฉบเฉี่ยวอันนี้ก็คือจะออกแบบมาในลักษณะคล้ายๆกับปีกนกนะแล้วก็เขาจะใช้เป็นหลอด แอล อี ดี ในชุดโคมไฟนะคะมีทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวและไฟถอยอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันแบบนี้เลยต่อมาเขาก็มีในส่วนของการตกแต่งตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านท้ายนี้จะเป็นรุ่นของเขานะคะนี่ก็คือ Yaris Ativ นั่นเองตรงกลางก็จะมีในส่วนของโลโก้แบรนด์หลักแบรนด์ Toyota อยู่ตรงกลางนะอ่ะเดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูนะคะในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้ซึ่งสามารถกดค้างที่กุญแจรีโมทได้เลยนะคะ นี่ของเขาก็จะเด้งออกมาแบบนี้เลยเห็นไหมคะภายในของเขาเนี่ยถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างกว้างนะคะเก็บของได้เยอะเป็นอย่างมากเลยใครที่ชอบเดินทางไกลๆนะคะสัมภาระเยอะๆนุ่นบอกเลยว่า Yaris Ativ เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์มากเลยนะคะกับรถที่มี body ภายในกว้างและที่สำคัญได้รถประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ สำหรับด้านล่างนะคะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะแล้วก็ถุงเครื่องมือแม่แรงอุปกรณ์สำรองที่มากับตัวรถนะคะนี่คือจะเตรียมไว้ให้ทุกคันอย่างแน่นอนนะคะก่อนปล่อยรถอ่ะเปิดให้ดูในส่วนของตัวโครงสร้างด้านล่างกันนะคะสำหรับโครงสร้างด้านล่างเนี่ยรอยซีลทางมะพร้าวสีเดิมๆนะคะสีเสมอกันเลยเม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบนะคะเราการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะคะว่าตัวรถเนี่ยไม่มีการชนหนักไม่มีจมน้ำแล้วก็ไม่มีน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนมาดูกันในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะคะนี่เปิดให้ดูเลยเห็นไหมว่าตัวน็อตเป็นสีน้ำเงินนะคะสีเดิมไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับมาเราไปดูกันอีกหนึ่งข้างนะคะเพื่อให้ลูกค้าได้สบายใจได้เลยนะคะนี่เห็นไหมตรงนี้ตัวน็อตก็สีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับ สามารถเช็คเล็กติกซีลยางลงเห็นไหมคะว่าซีลยางเขาเนี่ยสภาพยังดีอยู่เลยเนาะเม็ดอาร์คนะคะที่ขอบทั้งหลายพวกนี้ก็คืออยู่ครบทุกจุดนะคะ เป็นโครงสร้างที่มาจากโรงงานนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราการันตีเลยนะคะ ทุกอย่างสภาพเดิมจากโรงงานแบบนี้ก็แปลว่าด้านท้ายเนี่ยฝากระโปรงไม่เคยโดนชน ไม่เคยถอด ไม่เคยเปลี่ยนแล้วก็ไม่เคยนำไปทำสีด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรานะจะเข้าไปดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดภายในของตัวรถคันนี้กันค่ะสำหรับภายในของเขานะคะ จะเป็นการตกแต่งด้วยโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะนี่อ่ะเดี๋ยวนุ่นให้ดูในส่วนป้ายราคาหน้ารถก่อนนี่เห็นไหมคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท แต่สำหรับคลิปนี้นะคะลดเหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจก็รีบติดต่อนุ่นกันเข้ามาได้เลยมาต่อกันที่พวงมาลัยนะคะ ของเขาเนี่ยจะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมด และสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ มีแอร์แบ็กให้ถึง เจ็ด ลูกกันเลยทีเดียว มาเข้ามาดูกันในส่วนของเลขไมล์นะคะสำหรับเลขไมล์ของตัวรถคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบหก กิโลนะคะ ซึ่งเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆนะคะ ไม่ได้เขียนไม่ได้กอไมล์แต่อย่างใดเลย แล้วก็คอนโซลตรงกลางนะคะ อันนี้เป็นตัว Entry เนาะ เป็นตัวเริ่มต้น คอนโซลกลางเนี่ยเครื่องเสียงเขาจะเป็นเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ สามารถฟังซีดี วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ด้วย ตรงนี้กดลงไปได้เลยนะคะ จะเป็นช่องสำหรับเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี ได้ด้วยนะคะ ถัดมาที่ระบบแอร์ตัวนี้จะเป็นแบบอนาล็อกนะคะ ปรับความแรงพัดลมนะคะ ความเย็นอุณหภูมิอันนี้ก็คือเราสามารถปรับกำหนดเองได้ตามใจชอบเลย ต่อมาที่เกียร์นะคะ ของเขาจะเป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันไดแบบนี้เลย แล้วก็มาดูกันต่อในส่วนของตัวเบาะนะคะ เขาจะได้เป็นเบาะผ้าสีดำตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมว่า รอยช้ำรอยทรุดของเบาะนี่คือแทบจะไม่มีเลยนะคะ ซึ่งสีดำเป็นสีที่ดูแลง่ายเนาะ แล้วก็ส่วนตัวเบาะผ้าเองเนี่ยระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันไป สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เขาก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีน้ำเงินเหมือนกับด้านหน้าเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็มีสายเบลต์ให้สามเส้นแบบนี้นะคะ ก็แปลว่าออกแบบมาเนี่ยรองรับผู้โดยสารเพียงแค่สามท่านเท่านั้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยนั่นเอง แล้วก็ดูภายในของเขานะคะ นี่ดูระยะห่างระหว่างเข่าของนุ่นเอง แล้วก็เบาะด้านหน้านะคะ ถือว่ามีพื้นที่เนี่ยเหลือค่อนข้างเยอะนะคะ ก็นั่งเหยียดเท้าได้เนาะ ส่วนด้านล่างก็มีแผ่นยางรองเท้านี่ก็คือมีให้ครบทุกจุดเลยนะคะนี่ แล้วดูเพดานด้านบนนะคะ สะอาดมากนะคะ รอยเป็นฟูเป็นขีดหรือว่าเป็นขุยอะไรอย่างนี้ก็คือไม่มีเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายที่นุ่นจะพาคุณลูกค้าไปดูนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าไปเราไปดูพร้อมกัน เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้ากัน สำหรับคันนี้นะคะของเขาเนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ อี นะคะขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ เป็นเครื่องยนต์อีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะ ซึ่งอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊ส แล้วก็ไม่เคยมีการเปลี่ยนเครื่องหรือว่ายกเครื่องมาแต่อย่างใดเลย สามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้เลยนะคะ ไปดูกันต่อในส่วนของน็อตฝากระโปรงกันนะคะ ตัวน็อตฝากระโปรงเป็นสีน้ำเงินสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับ น็อตแก้มสีเดิม เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คเรียงกันสมบูรณ์นะคะ น็อตคานสีเดิมนะคะ เม็ดอาร์คที่คานทุกจุดอยู่ครบเลย น็อตเชื่อมต่อตัวคานด้านข้างและคานด้านหน้านะคะ ก็สภาพดีไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับนี่แล้วก็สติกเกอร์มอกที่ติดอยู่กับเบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์แล้วก็เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คก็สมบูรณ์เช่นเดียวกันน็อตแก้มฝั่งด้านขวา และน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวาสีเดิม ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานก็จะมีสัญลักษณ์ Toyota นะคะปั๊มไว้แบบนี้เห็นไหมเพื่อบ่งบอกว่าของแท้ที่มาจากโรงงานนั่นเอง แล้วก็สติกเกอร์นะคะที่มาจากโรงงานนี่ยังอยู่เลย แล้วก็สติกเกอร์สีก็อยู่ครบนะคะ อันนี้เราก็การันตีนะคะเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ว่าตัวรถเนี่ยจะต้องไม่มีการชนหนักไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์นะคะ ไม่มีพลิกคว่ำแล้วก็ไม่มีจมน้ำมาอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะคะ ทางบริษัทธอร์ออโต้ของเรานะคะ มี warranty ในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์คุ้มครองหนึ่งร้อยแปดสิบสาม รายการให้ถึง หก เดือนกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ที่นุ่นนำรถ Toyota Yaris Ativ นะคะ หนึ่งจุดสอง Entry นะคะ ปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ชม ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ บริษัทธอร์ออโต้ของเรานะ เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะ พิกัดง่ายๆ อยู่ติดกับวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี หรือว่าตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์นั่นเองนะคะ ก็มาไม่ถูกนะคะ สามารถกดลิงก์ที่ดู Google Map มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพิมพ์รายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้กับคุณลูกค้าได้ทราบกันเนาะดูจบแล้วนะคะนุ่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย